ฟิลเต็มแล้วก็คือเอาพื้นที่มาจาก
วอยนี้
บันไดนะครับที่เราเปิดขึ้นมาเอาพื้นให้มาเติมตรงนี้นะครับมันก็จะมี
อ่า
แนวการต่อเรื่องของโครงสร้างงานคานอาเสอะไรต่างๆเนี่ย เขาเรียกอะไรนะพี่อาเสคาน
อ่าคานแล้วก็อาเส
ครับเพราะตอนนี้พี่เรื่องปัญหานิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมกั้นผนังเบาไม่ได้กั้นผนังเบาแต่กั้นผนังบ้านรอบๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นซ่อง
อืม อืม อืม
ชอบชอบ
อืม
เป็นช่องวางอะไรยากมากเลยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วก็ชายคาก็จะอุ้ยออกมานั้นได้เลยพี่
อืม เอา
โอ้ยออกทั้งผืนเลย
อุ้ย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 สมแล้วที่เราอัดไว้พี่โออันนี้เราจะดึงมา
อ่าฮะ
จนสุดพื้นที่เราข้างๆบ้านที่มันเต็มที่คือเมตรหนึ่งใช่ไหมพี่อันนี้ชายคาด้านหน้านี้พี่ต้องการเท่าไหร่พี่
ก็แล้วแต่คุณอะแต่ว่าจริงๆ
เมตร20
ถ้าข้างข้างเมตรก็เมตรก็ได้
นะพี่นะ
อืม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ และแล้วก็มาถึงรายการทำตามแบบ EP พิเศษอีกครั้งหนึ่ง
ทำตามแบบ นะครับ
นะครับวันนี้เรามีความยินดีมากๆที่พบกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เราได้พี่โอกลับมาแล้วโอ้โห
คุณพบกับเสียงตบมือทุกท่านสถาปนิกของเรานะครับวันนี้กลับมาให้ความรู้ให้ทัศนะแล้วก็ให้คำปรึกษา
นะครับ แล้วก็
ให้ทัศนคติ
ผม
ใช่ครับ
อย่าให้ทัศนะอีกบ้างเดี๋ยวต้องโดนปรับทัศนคติใหม่นะครับพี่นะ
โอเค
โอเคครับวันนี้ก็พี่โอนะครับกลับมาร่วมดำเนินรายการกับพวกเราอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม มาแล้วครับ
คิดถึงน้องนะครับ
ครับ
เพราะว่าปล่อยให้ด้นกันเองเนี่ยจะลำบากหน่อยนะครับกลับมาดูซิว่า
อืม
อ่า
สิ่งที่พี่โอเนี่ยได้วางแบบไว้แล้วก็ให้เราเนี่ยทำตามถูกต้องหรือเปล่า
ทำตาม ทำตามแบบหรือเปล่าเนี่ยคุณอ่ะ
เดี๋ยวฝากพี่โอเช็คด้วย
ใช่
อ่า
ปกติจะไปดูแต่ของคนอื่นนะทำตามแบบเราหรือเปล่านี่มาดูว่าทำตามแบบพี่โอเปล่า
ใช่
อ่าโอเค
EP ที่แล้วเนี่ยสาหัสผมไม่รู้ด้วยจะดูอะไรเลยครับพี่เ
สาหัส
อ่า
ดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเท้าความให้พี่โอฟังก่อนเพราะสัปดาห์ที่แล้วไม่มานะครับ
ไม่มาไม่มาไม่มา
EP ที่แล้วไม่มาครั้งที่แล้วผมมากับคุณ B2 ครับพี่
ครับผม
ช่างแก่และทีมครับเขายกบ้านผมอะขึ้นไปในระดับความสูงที่เ
ดีดแล้ว
อืม
ขาบอกว่าใช่แล้วนะครับแต่ว่า
อืมอืม
ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นการหล่อเสายังไงคือเห็นเสาลอยๆอยู่
อืม
อืม
เห็นเสา
ที่คุณบอยไปชี้ว่าเฮ้ยมันสูง
ที่ถูกตัด ถูกบีบขึ้นมาแล้วถูกตัดตัวเหล็กออกอะไร
อ๋อ
นะครับ
ออกเรียบร้อยหมดแล้วอะไรเงี้ย
คือเสาเก่าโดนตัดทิ้งออกไปแล้วเขาก็เริ่มขุด
ใช่
ตรงบริเวณฐานเสาพี่เพื่อเขาจะย้ำตัว
ฐานเสา
ตัวเขาเรียกเสาเข็มที่เป็นเสาประเภทเสาหกเหลี่ยม
อืม
อ่า
ที่มีความยาวที่3 เมตร
อืม
ครับผม
เขาบอกเขาย้ำไปที่รอบๆ
อ่ากดไปตรงที่เดิมก่อน
โครงเสาเดิม นะครับ 5ต้นนะครับตอนนั้นอยู่ที่ตรงบริเวณนั้นพอวันนี้ปุ๊บเนี่ยพี่โอมาเห็นปุ๊บมันก็โอเคเป็นรูปเป็นร่างเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้พี่โอเดี๋ยวช่วยก็
อ่า
ช่วยลองดูกันก่อน
พาไปนะครับโอเค
นะครับ
ตัวนี้จะเป็นเสาที่เขาหล่อแล้วก็ทำทิ้งยังไม่ได้แกะแบบนะครับเป็นไม้แบบนะฮะแล้วก็ประโยชน์ของมันมีเยอะครับ
อ๋อนี่เหรอ เหรอฮะ ผมเห็นแล้วหนึ่งประโยชน์แล้ว
ประโยชน์
อ่า
คืออย่างน้อยๆเนี่ยหม้อเนี่ยมีที่แขวนแล้วนะครับ
อืม
ได้ครับ
กระทงกระทะอันนี้มันเกี่ยว
ก็คือก่อนที่เขาจะเทเสาเนี่ยก็จะมีการผูกเหล็ก
<laughs> ครับ
ต้องในเนี้ยมันจะมีเรื่องของการผูกเหล็กที่เพิ่มเติมมาเหล็กที่จะต้องรับแรง
อ๋อ
รับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
อ๋อเหล็กพวกนี้เนาะอ๋อเดี๋ยวให้
ความสูงความอย่างที่บอกความสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยเหล็กพวกนี้
อ่า
อ๋อเออ
นี่คือเหล็กสำหรับเสา
เขาบอกที่เหล็กขนาด4 หุ่นใช่ไหมพี่
อ่าแล้วก็ผูกใช่ก็เป็น
แล้วก็ผูกมาเป็นแบบ
ตัว6 มิลแอป20 เซน นะครับ
อ๋อ
มันจะอยู่ในเนี้ยแล้วก็เป็นแบบแล้วก็เทปูนลงไปเซตไว้ให้ได้วันที่กำหนดแล้วก็ค่อยแกะแบบมาเป็น
อืม
วันที่กำหนดเนี่ยมาดูนะวันนั้นเห็นเนี่ยมาหล่อเช้าเย็นถอดแล้วอ่ะถูกใช่ป่ะพี่ ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวมันต้อง7 วันขึ้นไปนะ
อ๋อทิ้งไว้พักหนึ่ง
บ่ม
ต้องมี
พิธีการบ่มวิธีการบ่ม
บ่มเหรอ
ไปแกะให้มันแห้งจริงๆแล้วค่อย
อย่างเงี้ยพี่อ๋ออย่างเงี้ยเหรออ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้เริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างสวยงามแล้ว
อืม
โอ้แต่แบบมันคมกริบเลยนะ
แล้ว ถ้า บางที่ก็จะ ปล่อยเลย ถ้าเป็นสไตล์
อืม
loft หรืออะไรหรือบางที่ก็เก็บให้สวยงามหน่อยก็ใช้เป็นปูน
อ่า
loft นะครับ
อืม
แต่ว่าแบบที่นี่เขา
มาไลฟ์มาอะไรพวกนี้หน่อย
มาไล่ผิวให้มัน
คมกริบเลยนะพี่
แต่จัดว่า
อืม
เนียบเลย
ทีมงานก็โอเคเลยใช้ได้เลยครับ
อืม
เฮ้ยผมบอกว่าให้เขาเก็บเสาอย่างนี้ไว้อย่างนั้นเลยพี่ผมต้องการ feel ที่มันดูอย่างนี้ฮะดูไม่สมบูรณ์
มีรูมีอะไรมี
มี texture
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอย่างนี้ผมไม่เอานะ
texture อ๋อ ตัวนี้
อ๋อ
จดหวยหรือเปล่า
หวยใกล้หวยออกไง
ไม่ใช่
จะเห็นว่าความสูงเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยบ้านพื้นเดิมเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้
อืม
ที่เราเคยเดินแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ
ครับ อ๋อที่เราบวกไปที่50 เซน
ใช่
นะครับ
อ๋อ
ก็คือเนี่ยประมาณหน้าแข้งแล้วก็คือณตอนนี้ อีกหน่อยเราจะยืนกันบนนี้
อ๋อความสูงบ้านคือระดับ
อ๋อ
ตัวบ้าน
ความสูงพื้นบ้านนะพี่
อืมคือยกขึ้นมา
เพราะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของฐานราก
ครับ
ที่เขาจุดเขาขุดแล้วก็ เติมพวกเสาเข็มไปเพิ่ม
อ่า
ครับ
อันนี้ครับเสาเข็มกลวงหกเหลี่ยมยาว 3 เมตร
อ่าฮะ
อ่าครับ
กดไปแต่ละต้นเท่าไหร่นะ
3 เมตร 5 ต้น
3 เมตร 5ต้นเนี่ย
อืม
แต่ละหลุมเนี่ยก็คือเพิ่มความแน่นและความแข็งแรงของ
ครับ
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อมีการทำให้บ้านสูงขึ้นมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็ต้องแข็งแรงขึ้นเสาต้องหนาขึ้นตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นไม้แบบ
ครับ
อ๋อ
ตัวอิฐบล็อกนี้
ใช่
อ๋อคือใช้ตัวมันเองเลย
แต่ว่า ใช้ตัวมันเองไม่ต้องถอดมา
อ่า
เพราะไม้แบบพวกนี้ต้องถอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
แต่พวกนี้คือไม่ต้องถอดเลยเดี๋ยวเท
ก็ใช้เลย
อืม
ใช้งานได้เลย
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับ
โอ้แต่นี้ถอดเก่งมากเลยนะ
โอ้คนนี้ถนัด
ถอด
อืม
ถอด
ไม้แบบ
คันนี้ถอด
ถอดไม้แบบครับ
ใช่ เป็นช่างเหรอครับ
เออใช่ใช่ครับ
เป็นช่างนี่เองอ๋อก็ว่ามีถอด
นะฮะก็คืออีกหน่อยก็จะเป็นเรื่องของผูกเหล็กแล้วก็เทคานรัดรอบ
ครับ
ของอาคารเลยเพราะฉะนั้น
อืมโอเค
อืม
เรื่องของการทรุดตัวในอนาคตมันก็จะเป็นทั้งหลังลงมาพร้อมกัน
อ๋อสุดก็สุดทั้งหลัง
อ๋อ
ใช่
ไม่สุดเป็นต้น
ไม่เป็นต้นจะอันตราย
เราจะไม่มีการแบบชุดแบบว่าหน้าหลังนี่ไม่ใช่เราถ้าชุดเราลงทั้งนี่เลย
ไม่ เพราะ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่า
อ๋อโอเค
ครับ
ถ้ามันทีละต้นต้นละหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มันอันตรายจะเกิดการแคร็กกันได้
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันค่อยๆลงมาทั้งผืนเนี่ยปีละครึ่งเซนเซนหนึ่งหรืออะไรก็จะไม่เป็นไร
อืม
อ๋อโอ
อ๋อโอ
นะครับ
เคครับ
เค
อันนี้เป็นเรื่องปกติของเทคนิคเรื่องการก่อสร้าง
ของงานโครงสร้างใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ใช่ใช่
ดูด้านในหน่อยพี่โอพาดูด้านในหน่อยพี่
ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ช่างกำลังเริ่มขุดฐานรากด้านฝั่ง
อืม
เช้านี้กำลังตะลุมบอลนะครับก็
กำลังลุยอยู่
เชิญช่างทำงานปกตินะครับ
อันนี้จะเป็น ของสองส่วน
เออส่วนที่เป็นปูนที่เป็น
ส่วน เป็นปูน
มันปูนกับ
ไม้
ไม้อ่ะฮะ
ไม้
ตรงนี้ผมจะเป็นลานแบบคล้ายๆแบบลานซักล้างพี่ จะเป็นพื้นที่ก่อนที่จะเข้าเป็นบริเวณห้องน้ำตรงบริเวณนี้ตอนที่พี่โอดีไซน์ไว้เนี่ยระบบต่างๆท่อถังบำบัดเนี่ยพี่โอวางไว้อย่างไรบ้างครับพี่
อืม
ส่วนพื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันพื้นที่มันไม่เยอะมากนะครับมี ระยะห่างจากผนังถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณเมตรนิดๆ
อ๋อ เขตที่ดินบ้านนะพี่นะ
เพราะฉะนั้นมันทำจะเราจะต้องฝังถังบำบัดตัวใหม่เข้าไป
ครับ
นี้ในส่วนของห้องน้ำเนี่ย
อืม
ชั้นล่างเนี่ยจะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้
ครับ
ตำแหน่งเดิม
ซึ่งตอนนี้ ก็เป็นห้องน้ำอยู่
อืมตอนนี้ครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ได้อยู่
อ๋อนี่คือมีการทำ
อ๋อ มี partition
มี partition
อนาคตมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ครับหนึ่งห้อง
แต่ว่า เพราะฉะนั้นห้องข้างบนมันจะอยู่ข้างบน
ข้างบนมีอีกสองห้องด้านบนนะครับ
ซึ่งเราก็จะมีเป็นช่องดักสำหรับเดินท่อขึ้น
เดี๋ยวจะมีชาร์ปลงมา
ใช่เพราะฉะนั้น
นะครับ
ตัวที่เหมาะสมที่สุดอาจจะน่าจะต้องเป็นบริเวณนี้เป็นพื้นที่
อืม
อ๋อที่จะวางถัง
สำหรับ
ถังดัก
วางถังบำบัดตัวใหม่
อืม
ครับ
เพราะว่าด้านนอกเนี่ยมันไม่สามารถขุดได้เนื่องจากมันแคบและวางไม่ได้
โอเคนะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นส่วนที่พื้นที่ที่แบบไม่ได้รับน้ำหนักพื้นอะไรเยอะ
ครับ
ไม่ได้มาวาง ถังน้ำหรืออะไรรถจอดหรืออะไรเนี่ยเราสามารถวางได้
วางตำแหน่งนี้ได้นะฮะก็แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดใน
เหมาะสมในการเดินในการวางถัง
ตรงนี้นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องท่อระบายน้ำต่างๆก็จะออกไปทางไหนพี่
ก็ท่อระบายน้ำมันจะออกด้าน
เอาด้าน
ด้าน
ข้าง
ข้าง
ข้างบ้านนะครับวิ่งออกไปถึงหน้าบ้านเลย
บ้าน ใช่ใช่ นะฮะ
ไอ้ตอนแรกผมเห็นตอนแรกนี่เป็นปูนทั้งผืนเนี้ยดูเหมือนแบบยก
ยกยังไงเออจะยกยังไง
จะยากนะจะยกยังไงนะ
โอ้นี่เป็นเทคนิคของช่างเลย
โอ้สุดท้ายเนี่ย
อืม
ฝีมือ
ยกไปทั้งผืนแบบโอ้โหสุดยอด
ก็คืออย่างที่บอกก็คือต้องตัดเสาแล้วก็ยกขึ้นมา ตัด
นี่พี่ที่เขาทำเสร็จแล้วหนึ่งต้น
อ่าครับ
เมื่อถอดแล้วเนี่ยจากอันเนี้ยที่อย่างที่บอก
ถอดเลยพี่ถอดเลยไหมพี่
อย่าง
ไม่ใช่ จะฉีกตลอดเลยจะฉีกตลอดเลย
เฮ้ยไม่ได้เลยเนี่ยอันตรายเนี่ย
อ๋อ
จะเห็นว่าตัวนี้มันหนากว่าตัวอื่นเพราะว่ามันเหมือนว่ารวมเป็นสองต้น
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อ
อยู่ด้วยกัน
รับทั้งโครงสร้างทั้งสองส่วนเลยนะครับ
ใช่ทั้งสองส่วนอยู่ด้วยกันเพราะว่า
อ๋อทั้งฝั่งไม้แล้วก็ฝั่งปูน
ฝั่งปูนก็น้ำหนักจะเยอะฝั่งไม้ก็น้ำหนักอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องมีความหนา
ครับ อืม
โหไปมามันนี่ขึ้นตึกก็3ชั้นนะเนี่ยเสาขนาดนี้
ได้เลย
เห็นพี่โอบอกว่าเราทำพื้นยกขึ้นมา50 เซนนะพี่นะแล้วเดี๋ยวจะว่าต้องเขาเรียกเท
ครับผม
เขาใช้วิธีการเทไม่ใช่วิธีการวางแผ่นพื้น
ไม่ใช่ก็
เพราะว่าอะไรพี่
พอการเทเนี่ยจะทำให้แข็งแรงกว่าการวางแผ่นเนี่ยมันต้องแผ่นมันต้องเทินบนคาน
อ๋อมันจะทำให้ความสูงมันเพิ่มขึ้นอีก
รวมแล้วมันจะ ความสูงจะเพิ่มขึ้นอีก
นะครับเพราะตอนนี้เราเซตระดับพื้นที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
คือผมเนี่ยรู้สึกว่าผมอยากได้พื้นที่เป็นลักษณะของพื้นไม้นะครับผมอยากได้ feeling
finishing เป็นพื้นไม้
อืม
นะครับให้มันต่อเนื่องชั้นบนที่เป็นพื้นไม้ข้างล่างก็อยากจะให้ไม้ด้วย
ในขั้นตอนก่อสร้างเนี่ย ก่อนที่จะเทพื้นเนี่ยก็ควรจะปูแผ่น พลาสติกก่อนนะครับโดยทั่วไปนะครับที่ถูกต้องเพื่อกันความชื้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยเหมือนข้างบนเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำจะให้ทำเพราะว่ามันเรื่องของการโก่งการอะไรในอนาคตยืดหดต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแนะนำเป็นกระเบื้องลายไม้เนี่ยมัน
อืม ครับ อ๋อครับ ลายไม้โหกระเบื้องลายไม้อารมณ์มันไม่ได้ครับพี่ผมอยากให้มันแบบอารมณ์ที่
อยากมีอารมณ์
อย่างนี้เรา
<laughs> อยากมีอารมณ์ร่วมกับพื้นมาก
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีเยอะสวย
ถ้าอันเนี้ยผมแนะนำเลยดีกว่า
ๆยังไงคุณบอย
ก็เป็นตัวกระเบื้องยางลายไม้
อ๋อ
ๆน่าสนใจ
อันเนี้ยผมว่ามันก็คือเป็นวัสดุทดแทนด้วยดีกว่า
เฮ้ยกระเบื้องยางลายไม้นี่เดี๋ยวนี้กาวเกลือมันผมก็ไม่ค่อยชอบ
อ๋อ มันต้องมีทากาวนะ
โอ้แปลว่าคุณไม่ได้อัปเดตตัวใหม่ๆมานะครับเพราะเดี๋ยวนี้ในส่วนของตัวกระเบื้องยางเนี่ยเขามีนวัตกรรมที่ไปไกลกว่านั้นแล้ว
อ๋อไม่อัปเดตเลยครับ อ่า
ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยด้วยวัสดุเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทนชื้นแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่เป็นระบบ
อ๋อ
Clip Lock เนี่ยทำมาเพื่อ support เลยเรื่องทนความชื้นหรือเรื่องพวกนี้
คลิกล็อกไม่ต้องปูกาวกาวไม่ต้องโดนความชื้นทำให้มัน
ไม่ต้องปูกาว ใช่ครับ
ก็คือ
หลุดร่อน
แบบแห้งอ่ะก็คือมันจะ
ว่าแบบแห้งใช่คือปูแบบแห้ง
เฮ้ยเหมือนปูพื้นไม้ลามิเนต
แค่ว่าเตรียมพื้น
แต่นี่เราใช้ชั้นหนึ่งได้
ใช้หนึ่งได้เลยชั้นหนึ่งชั้นสองได้หมดเลย
อ๋อ
โอเค
อ่า
นะครับแต่ถ้าอันนี้คือดีอย่างหนึ่งคือแค่ว่าการใช้งานเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์
อืม
คุณบอยมากกว่า
อืม
ทั้งเรื่อง feeling ของความเป็นไม้นะครับผมว่า
อืม อืม
อ๋อ
texture หรือเรื่อง
อืม
ลายอะไรพวกนี้
วิธีการติดตั้งเหมือนพื้นไม้แปลว่าเราสามารถดึงเข้าดึงออกได้
อืม
ใช่ครับ
ปรับเปลี่ยนได้ถอดเข้าออกได้
ถ้าเมื่อเสียแผ่นนี้เสียหรือว่าเป็นรอยด่างหรืออะไรอย่างนี้
ใช่เวลาเสียเวลาอะไรพวกนี้
อ๋อเออ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องราคาครับ
แล้วเรื่องราคาอาจจะถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ย
อืม
คือตกใจถ้าตกใจ
ถ้าสมมต
ครับสะดุ้งนะครับเนี่ยิ
กระเบื้องยางธรรมดาพูดง่ายๆก่อนปูกาวเนี่ยอ
อืมอืม
ครับ
อืม
ยู่ประมาณ 300-400 บาทต่อตารางเมตร
อืม
อืม
นะครับแล้วแต่เกรด
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นระบบ
อืม
Clip Lock เนี่ยอยู่ประมาณสัก700 บาทเพิ่มมาอีกนิด
อืม
อืม
หน่อยนะครับแต่ผมว่าระยะ
อืมอืม
long term เนี่ยระยะยาวเนี่ย
อ่า
ผมว่ามันตอบโจทย์มากกว่ากับการอยู่อาศัย
อืม
โอเคครับ
อันนี้คือข้อดีใช่
โอเคกระเบื้องคลิกล็อก
อืม
ที่เป็นกระเบื้องยางโอ้
ใช่ครับ
สปอนเซอร์ต้องมาแล้วท่านนี้
สุดยอดเลย ครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเข้ามาเลยนะครับ
เข้ามาเลย
ยี่ห้อไหนก็ได้
แล้วเดี๋ยวเราจะปูตอนที่เราปูเราจะปูให้เห็นแล้วเราจะถ่ายด้วย
เออปู เห็นโลโก้เลยชัดเจนเลยกล่องแพ็คเนี่ย
เราจะหงายแผ่นขึ้นมาเลยแล้วปู
เราจะปูด้านนั้น
ด้านนั้นเลย
บ้าแล้วนะ
โอเคครับผม
โอเค
โอเค
มาถึงตรงนี้แล้วนะ
จากที่ผมเห็นก่อนนะครับก็คือความสูงก่อนความสูงของตัวบ้านของคุณบอยก่อนที่ว่าท้องพื้นตรงเนี้ยมันเป็นไม้อยู่แล้วคุณบอยทำฝ้าเป็นลักษณะแบบไหนครับเนี่ยตอนนี้
ครับ ฝ้านี่มันสวยมากๆนะมันคือบ้านโบราณบ้านสมัยก่อนเก่านะครับมันต้องการโชว์มันต้องการเห็น
ครับ
texture แบบนี้เลย
ก็คือทาสีอะไรให้มันสวยงาม
ผมต้องการให้สีมันเป็นสีไม้ธรรมชาติกลับมาเหมือนเดิมพี่จะเข้มหน่อยจะอะไรผมก็ไม่ติดแต่ต้องการให้
อ่า
ครับ
feeling มันแบบ เป็นแบบธรรมชาติที่สุดเนี่ยครับ
อ๋อเรื่องงานระบบดีกว่าเรื่องงานระบบไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้คุณบอยจะเดินแบบไหนครับหรือว่าทิ้งไว้แบบนี้เลย
อ๋อ โอ้ที่ผมก็
เอ้ยแบบนี้ก็สวยนะ
เออ
ผมก็ยังไม่มีไอเดียเลยครับคุณบอยว่าจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นตรงเนี้ยคือช่างเนี่ยเขาเดินไฟให้ผมแล้วประมาณ
เรียวเรียวดีผมชอบ อืม
2-3 จุดนะครับเป็นแบบหลอดนีออน
อ่า อืม
ก็น่าจะเก๋ไก๋
เออ
ไม่ใช่เลยพี่โอ
ใช่ไม่เอาเลยอย่างนี้
พี่อย่างนี้เราจะมีวิธีในการเดินงานระบบไฟฟ้าของเรายังไงได้บ้างครับพี่
ก็ตัวนี้น่าจะเป็นงานแบบออกแนว loft เลยก็คือเป็นแนวให้เห็นเลยว่าเดินท่อเดินสายไฟ
อ๋อ โชว์ท่อโชว์ลายท่อร้อยสาย
ใช่ โชว์ท่อโชว์อะไรแต่ว่าคือสมัยก่อนก็อาจจะเป็นแบบเดินสายไฟแล้วก็ตีกิ๊บ
ติดกิฟ
ตีกิฟอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
รวดเร็วประหยัด
อย่างนี้นะแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่รวดเร็วประหยัดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอณตอนนี้เราก็ทำให้มันเรียบร้อยใช้ได้อีกยาวนานเลย
อ๋อ ครับแล้ว
อืม
ร้อยท่อซะ
มันก็สวยขึ้นให้เป็นดีไซน์ด้วยนะพี่นะ
กันแมลงกันอะไรมากัดท่ออะไรเงี้ยเราทำได้ห
อ๋อ
อืมแ
มด
ครับ
ต่ว่าแถวนี้น้ำท่วมสูงเหมือนกันนะครับเพราะเห็นยกปลั๊กไว้สูงมากเลยหนีน้ำ
ยังไง ไม่ใช่อันนี้ช่างเขาเตรียมไว้ชั่วคราวคุณบอย
อ๋อ อ๋อผมนึกว่ายกปลั๊กเพื่อหนีน้ำถึงว่าแถวนี้มีน้ำท่วมเหมือนกันเขาเลยต้องยกลอยกันขึ้นไว้ขนาดนี้
แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า step ของการทำงานของที่บ้านหลังนี้นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็เห็นภาพเป็น step by step ไป
เรื่องของงาน
อืม
นะครับ
โครงสร้างตอนนี้
เรื่องงานโครงสร้างเรื่องงานโครงสร้าง
ครับ
step ต่อไปพี่โอก็จะเป็นเรื่องของการกั้นแนวผนังต่างๆ
ผนัง
อืม
ของภายในบ้านนะครับเสร็จแล้วรู้สึกว่าจะต้องมาเริ่มเรื่องของการทำโครงของหลังคา
ใช่
นะครับเพื่อเขาเรียกว่ากันพวกแดดเรื่องฝนใน
อืม
อ่า
อนาคตต้องเรื่องหลังคาต้องมาก่อนไหมพี่ประมาณ
อ่า จริงๆแล้วมันทำด้วยกันได้ฮะเพราะว่า
อ๋อ
ข้างล่างก็คือมันแห้งหมดแล้ว
โอเค
จะทำก็ทำได้แล้วก็
อืม
ทำควบคู่กันไปนะครับ
ข้างบน ควบคู่กันไปได้ parallel ได้
อืม
ก็แปลว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะได้เห็นเป็น step by step ไปนะครับ
ใช่ครับ หรือว่าอยากรู้ตรงไหนอะไรตรงไหนอะไรพวกนี้ก็ลองถามมาเผื่ออันไหนที่ทางพี่โอตอบได้หรือเราพอตอบได้เราก็จะ ตอบให้นะครับ
กดซับตะไคร้
Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้
อืม ติดตาม
กิ้ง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 
งกัง
นะครับ
ตามเรามาได้นะครับ
โอเค
โอเค
โอเคนะครับ
งั้นสัปดาห์นี้ก็น่าจะประมาณนี้
ครับผม
โอเค
ได้เวลาของพวกเราแล้วครับผม
ได้เวลาแล้วครับ โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับนำชมได้เลยพี่โอ
อันนี้ก่อนอันนี้ของ
อันนี้คือ อันนี้ผมตั้งใจ ต่ำกว่าพื้นไม้10 เซน
อือฮึ
เอาตัวปูน
เขาบอกว่าให้ห้องน้ำต่ำกว่าพื้น
อ่าอ๋อเหรอโอ้
แต่ไปมาไอเนี่ยคือห้องนอนแม่งเลยต่ำกว่าเดิมทีเราอันนี้ห้องนี้สูงกว่าใช่ไหมพี่
แม่งกลายเป็นต่ำ
ตอนนี้มันต่ำแล้ว แต่ไม่ได้ผม
ก็ระดับเดียวกับห้องน้ำเนี่ย
ไม่ระดับแล้วคือตรงนี้พื้นบ้านสูงกว่าห้องน้ำสูงกว่าห้องน้ำ10 เซน แต่มันก็คือสูงกว่าห้องส้มโอด้วย
ใช่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวห้องน้ำส้มโอแต่ผมยกขึ้นมาเลยพี่ยกขึ้นมาเป็นแบบเดิม